สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ติ๊กเด้อจ้าพามาชมผลของ มะเดื่อฝรั่ง มะเดื่อฝรั่งครับ เป็นพืชอยู่ในสกุลมะเดื่อ มะเดื่อไทยก็อยู่ในสกุลเดียวกันนะครับ เป็นพืชในอยู่ในสกุลเดียวกัน เส้นเดียวกันกับต้นไทรนะครับ มะเดื่อฝรั่งครับ เป็นผลไม้ที่นิยม รับประทานกันทั่วโลกนะครับ เขามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ลูกยาวๆนะครับ พันธุ์นี่ครับ เป็น ไม้ที่สูงได้ สามถึงสิบ เมตรนะครับ ความสูงของเขาครับ อยู่ได้ อยู่ที่อายุของเขานะครับ ต้นนี้กำลังติดผลนะครับ เป็นสายพันธุ์มีลูกยาวๆนะครับ ลักษณะลำต้นของเขาครับ สี นวลนะครับ ขาวนวลครับ เส้นเดียวกับต้นไทรในเมืองไทยนะครับ เส้นเดียวกันกับต้นมะเดื่อในเมืองไทยครับ ผลของเขาจะมีรสหวานอมเปรี้ยวนะครับ รับประทานได้ทั้งสดและกะแห้งนะครับ มะเดื่อฝรั่งครับ ลักษณะใบของเขาครับ เป็น แฉกเว้านะครับ หยาบครับ ต้นนี้มีอายุหลายปีนะครับ สูงได้ประมาณ สี่ห้า เมตรได้ครับต้นนี้ครับ ผลดิบของเขานะครับ ลักษณะใบของเขานะครับ เบ้านะครับ แฉกครับ ครับ คลิปนี้ ติ๊กเด้อจ้ากับพามาชมต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ อยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ